รุ่นเก่ารุ่นใหม่ มันมีตลอดเวลา รุ่นใหม่ก็กลายเป็นรุ่นเก่าไม่ ไม่แน่ว่ารุ่นใหม่คืออะไรรุ่นเก่าคืออะไรเพราะสมัยเราหนุ่มๆกันเราก็รุ่นเราใกล้เคียง เขาก็ว่าเราเป็นคนรุ่นใหม่รุ่นใหม่รุ่นเก่านั้น สมัยก่อน ตอนเป็น นักเรียนหรือเป็นเลขาตรี คนเขามาบอกทูตเขามาบอกว่าพวกคุณคนรุ่นใหม่คิดอย่างนี้คิดอย่างนั้นควรจะเป็นงั้นสมัยผมนี่ทำอย่างงู้นอย่างนี้มันก็พอกันนั่นแหละรุ่นเก่ารุ่นใหม่อะทุกคน ก็ต้องเรียนรู้ทุกคน ก็ต้องเข้าใจ ประสบการณ์ก็ทำให้คนรุ่นใหม่ เป็นคนที่เป็นผู้ใหญ่ขึ้น แต่ก็ไม่มีใครอยากเป็นคนรุ่นเก่าหรอก ทุกวันที่เราตื่นมาเราก็เป็นคนใหม่คนรุ่นใหม่แต่เรามีประสบการณ์เพราะฉะนั้นคนรุ่นใหม่ ก็ เหมือนกับพวกเราทุกคนเขาก็ต้องมีประสบการณ์เขาต้องได้ ความเข้าใจความรู้การเรียนรู้ต่างๆนั้นก็ขอพูดแค่นี้ นี่คนรุ่นใหม่